ตาคุณเป็นอะไรอะ่ะมองเห็นไม่ชัดแค่อักเสบนิดหน่อยแต่หมอว่าตาคุณบอดนะไอ้อหมอบอดบ้าอะไรฮถ้าตาผมบอดผมจะเดินข้ามถนมน,ยยถนมได้ยังไงถนนต้องปาดเต็นผมต้องมาเชิญโชครถสิบล้อรถบัสรถเบนซ์รถเก่งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ฮะไม่ได้แด่คุณหรอกนี่ยังไม่รวมเกาะก,กลางอีกนะ <c oughs> ทำไมคุณไม่ข้ามสะพานลอยล่ะครับ <c oughs> มีสะพานลอยก็ไม่รู้ชัดแต่คนอย่างผมมีศักดิ์ศรีพอถึงยังไงผมก็ไม่ข้ามสะพานลอยทำไมไม่ข้ามล่ะครับนักเลงอะยอมไม่ข้ามหัวกันเอางี้ถ้างั้นเดี๋ยวหมอขอตรวจตาคุณหน่อยแล้วกันไม่มีปัญหา มันจ้าซะเลือกเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้าไปในตาขึ้นสองนานนานตาจะบอดแต่ถ้าตาผมพลาดนานจะเป็นหลอดสินนันมันกินเข้าไปในดวงตาทำอะไรอะหมออ๋อไม่ต้องตกใจครับเดี๋ยวหมอจะใช้ในาริกาเนี่ยทดสอบความไวประสาทตาคุณอือฮึมาริกาสีแดงซะด้วยเป็นสีที่โปรดปาน เดี๋ยวคุณมองตามนาฬิกานี้นะครับไม่เป็นปัญหาหรอกหมอแต่ขเอเตือนคุณหมอไว้ก่อนนะครับประสาทตาผมไหวมากแฝงเร็วๆเดี๋ยวจะหาว่าผมมาจะรังแกหมอพร้อมนะครับ โอ้ยขอจะเคสตายแม่ผมบอกแล้วไงครับเดี๋ยวผมอ่อยให้นะครับอืมนี่คุณฟังหมอนะมันเป็นไปไม่ได้นะที่คุณจะกลับมามองเห็นอีกอะเป็นไปได้ไม่มีทางมีทางผมเป็นหมอนะผมถึงมาหาหมอกวนปีนเขามักไม่หมอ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 โหพอดีหมอคิดอะไรเพลินไปหน่อยนี่แต่หมอจะบอกคุณนะ ว่าคนตาบอดเนี่ยมีอยู่สองประเภทหนึ่งหนึ่งคือประเภทที่ยอมรับว่าตัวเองตาบอดเขาเรียกตาบอดน่ารักสองสองคือประเภทที่ไม่ยอมรับว่าตัวเองตาบอดไอ้ประเภทนี้เขาเรียกตาบอดหน้าทีนีค่คุณคุณฟังมผมพูดอยู่ปะเนี่ยคิดอะไรลําเลินอยู่มผมขอโทษด้วยนะผมไม่สามารถรักษาคุณได้จริงได้สิผมมีเงินผมสามารถจ้างใครก็ได้ นั N ¿n ่นเนี่ยมันฟาดหัวใครได้เงี้ยนะผมจะฟาดหมอฟาดพยาบาลพูดง่ายๆเนี่ยหมอกับพยาบาลเนี่ยก็คือขี้ข้าผมนี่แหละโอทยไม่ไหวแล้วบอยตากาเบิร์ตตากยังมาให้อีกโอ้ยขอหน่อยเถอะ